รักที่ต้องทนจบลงด้วยน้ำตา หนูนาอดทนกับแฟนที่นอกใจซ้ำๆ แต่สุดท้ายเมื่อเลิกกัน เธอกลับเป็นฝ่ายที่ถูกมองว่าเป็นตัวร้าย ดราม่าร้อนแรงในโลกโซเชียลที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เรื่องราวของหนูนาหญิงสาวผู้ทุ่มเทให้กับความรักอย่างสุดหัวใจ แต่ต้องพบกับความผิดหวังและความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อโรเบิร์ตชายคนรักของเธอนอกใจมากถึงเจ็ดครั้ง มิหนำซ้ำยังติดการพนัน จนทำให้เธอต้องช่วยเหลือทางการเงินหลายต่อหลายครั้ง และสุดท้ายเมื่อเธอตัดสินใจจบความสัมพันธ์ โรเบิร์ตก็กลับไปพูดให้ร้ายเธอ จนคนในหมู่บ้านมองเธอเป็นตัวร้ายของเรื่อง เรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผย โดยครูเบียร์ นุติยายรพันธ์ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่ออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์นี้ในรูปแบบนิทานชีวิตผ่านเพจของตนเอง โดยเนื้อหาเริ่มจากการบอกเล่าชีวิตของหนูนา หญิงสาวที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวเล็กๆกับแม่เพียงสองคน ชีวิตในวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เธอมีความฝันอันยิ่งใหญ่ คือการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้ตัวเองและแม่ ด้วยความขยันอดทนและพยายาม หนูนาสามารถสร้างชีวิตให้มั่นคง และกลายเป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้าน แต่เมื่อเธอได้พบกับโรเบิร์ตชายหนุ่มที่ดูอบอุ่น อ่อนโยนและเป็นผู้ใหญ่ ความรักของเธอก็ค่อยๆเติบโตขึ้น โรเบิร์ตเริ่มส่งจดหมายรักให้เธอหลายฉบับ จนเธอเผลอตกหลุมรักเขาหมดใจ ทั้งคู่เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันอย่างสวยงาม มีช่วงเวลาดีๆที่ได้ใช้ร่วมกัน ท่องเที่ยว ทำกิจกรรมต่างๆ และสร้างความทรงจำดีๆมากมาย แต่ละฝันของเธอก็พังลง เมื่อเธอจับได้ว่าโรเบิร์ตมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวคนอื่น โดยที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน แถมเขายังซื้อทองเป็นของขวัญให้ผู้หญิงคนนั้นอีกด้วย หนูนาช็อกและเสียใจมาก เธอได้ระบายความในใจกับพี่สาวของโรเบิร์ต แต่กลับได้รับคำตอบที่ทำให้เธอปวดใจยิ่งขึ้นว่า เธอมาทีหลัง เธอไม่มีสิทธิ์เสียใจ หนูนางุนงงกับคำพูดนี้ แต่เพราะความรักที่มีให้โรเบิร์ต เธอจึงเลือกที่จะเงียบและอดทนต่อไป ไม่นานหลังจากนั้น หนูนากลับบ้านที่ต่างจังหวัด ขณะเดียวกันโรเบิร์ตก็กลับบ้านเกิดของตัวเองเช่นกัน แต่เธอกลับพบว่าโรเบิร์ตใช้โอกาสนี้กลับไปหาผู้หญิงคนเก่าของเขาอีกครั้ง หนูนาจับได้อีกครั้ง โรเบิร์ตรู้สึกผิดและพยายามตามง้อ ซึ่งเธอก็ให้อภัยเขาอีกครั้ง เพราะเธอยังรักเขาและหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลง แต่แล้วเรื่องราวก็แย่ลงไปอีก เมื่อโรเบิร์ตมีความสัมพันธ์กับแฟนของเพื่อนรักตัวเอง และมีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้ หนูนาบังเอิญเห็นคลิปนี้เข้า จึงเสียใจมากจนหนีออกจากบ้าน โรเบิร์ตรีบตามง้อและร้องไห้ขอโทษ เธอตัดสินใจให้อภัยอีกครั้ง เพราะยังคงเชื่อว่าเขาจะปรับปรุงตัวได้ หลังจากที่พยายามเชื่อใจโรเบิร์ตอีกครั้ง ไม่นานเขาก็เริ่มติดการพนัน ไม่ว่าจะเป็นไพ่ มวยหรือบอล โรเบิร์ตหมดเงินไปกับการพนันครั้งละหลายหมื่นบาท และเมื่อเขาไม่มีเงิน หนูนาก็เป็นฝ่ายที่ต้องเข้ามาช่วยจ่ายหนี้สินให้ โรเบิร์ตรู้สึกผิดจึงพยายามทำงานหาเงินมาชดเชย แต่สุดท้ายก็กลับไปติดการพนันอีก หนูนาพยายามเข้าใจและอดทน แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่งวันหนึ่ง หนูนาทราบข่าวว่าโรเบิร์ตพาผู้หญิงเข้าโรงแรม มีผู้พบเห็นเหตุการณ์และแจ้งให้เธอทราบ เธอเสียใจมากอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ให้อภัยอีกครั้ง เพราะโรเบิร์ตสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่เมื่อความระแวงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของหนูนา เธอเริ่มคิดไตร่ตรองกับตัวเอง โรเบิร์ตทำแบบนี้ซ้ำๆถึง หกถึงเจ็ด ครั้ง จนครั้งสุดท้ายที่เธอจับได้คือ โรเบิร์ตพยายามมีความสัมพันธ์กับแฟนของพี่ชายสนิทของเขา แม้จะยังไม่ถึงขั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่ฝ่ายหญิงก็อึดอัดใจจนต้องมาเล่าให้หนูนาฟังเอง หนูนาช็อกและรู้สึกเสียใจจนถึงขีดสุด ครั้งนี้ทำให้เธอรู้ว่าความอดทนของเธอสิ้นสุดลงแล้ว หนูนาตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปอยู่กับเพื่อน และบอกกับตัวเองว่า นี่จะเป็นการให้อภัยครั้งสุดท้าย พอกันที เธอตัดสินใจเลิกกับโรเบิร์ต และนัดกันเพื่อเคลียร์ทรัพย์สินที่หามาด้วยกัน โดยตกลงแบ่งทรัพย์สินคนละครึ่ง และต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป แต่เรื่องราวยังไม่จบ โรเบิร์ตกลับไปพูดให้ร้ายเธอกับคนในหมู่บ้าน บอกว่าหนูนาเป็นฝ่ายที่เอาทรัพย์สินไปทั้งหมด เพื่อเรียกคะแนนสงสารจากคนรอบข้าง และทำให้หนูนาถูกเข้าใจผิด หนูนาถูกชาวบ้านมองเป็นผู้หญิงที่ปอกลอกโรเบิร์ต ทั้งที่ความจริงเธอเป็นฝ่ายที่ต้องเสียสละมาโดยตลอด หลังจากที่ครูบีออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ในรูปแบบนิทาน อินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็ออกมาสนับสนุน และเปิดเผยเรื่องราวในมุมมองของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบูมหมูกระทะ ที่ออกมาเผยว่าหนูนานั้นเป็นฝ่ายที่อดทนและเสียสละมาตลอด แม้ว่าเรื่องราวนี้จะยังไม่จบลงอย่างสมบูรณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูนาตัดสินใจได้แล้วก็คือ เธอจะไม่ย้อนกลับไปหาโรเบิร์ตอีก เธอเลือกที่จะรักตัวเองและมองไปข้างหน้าต่อไป พร้อมกับเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับเจ้าชายอดัมชายหนุ่มที่เข้ามาดูแลหัวใจเธอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รักตัวเองไม่เคยทำให้ใครเจ็บ และสุดท้าย ความจริงจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ทุกอย่างเอง